สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TMN ของเราครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ที่ผมกล้าพูดได้เลยว่า ถ้าไม่มีมัน BMW อาจจะไม่ได้ผลิตมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้ นี่คือตำนานที่แท้จริง นี่คือ BMW R1100RS รุ่นปี 1993 ถึง 2001 ครับ วิกฤตที่เกือบฆ่าบ็อกเซอร์ และการคืนชีพสุดปัง เพื่อนๆอาจจะรู้ว่า BMW เนี่ยมีเครื่องบ็อกเซอร์หรือสูบคู่ขนานที่เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ปี 1923 แล้ว โคตรเก่าแก่ โคตรทนทาน ขับเพลาไม่ต้องกลัวโซ่ขาด แต่รู้ไหมครับว่าในช่วงยุค 70 BMW เกือบจะพับแผนกมอเตอร์ไซค์ทิ้งไปแล้ว ทำไมนั่นเหรอครับ ก็เพราะว่าตอนนั้นพี่ Honda เข้าออก CB 7504 แล้วค่ายญี่ปุ่นก็แห่กันทำรถแรงๆออกมาเพียบ รถบ็อกเซอร์ที่มีสูบยืดออกมาด้านข้าง ก็เสียเปรียบเวลาเข้าโค้งหนักๆ แถมเทคโนโลยีก็เริ่มสู้ไม่ไหวครับ ถึงขนาดที่ BMW คิดจะเลิกผลิตมอเตอร์ไซค์เลยครับเพื่อนๆ แต่มันมีจุดพลิกผันครับเพื่อนๆ ในที่สุด BMW ก็ตัดสินใจสู้ และพระเอกที่มาช่วยกอบกู้สถานการณ์ก็คือ RGS ที่ไปคว้าชัยในรายการโหดๆอย่าง Paris Dakar Rally ชัยชนะครั้งนั้น มันดังระเบิดเถิดเทิงทำให้เกิดรถ adventure ที่ไม่เคยมีมาก่อนเกิดขึ้น และนั่นแหละครับ คือแสงสว่างที่ทำให้ BMW ตัดสินใจชุบชีวิตเครื่องยนต์บ็อกเซอร์กลับมาอีกครั้งครับเพื่อนๆ R 1100 RS ไม่ใช่แค่เครื่อง แต่คือเชสซีปฏิวัติโลก และนี่คือการกำเนิดใหม่ R 1100 RS นี่เลยครับ คือบ็อกเซอร์รุ่นใหม่คันแรกที่เกิดมาในปี 1993 มันไม่ได้โดดเด่น แค่เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 4 วาล์วระบบหัวฉีดที่แรงขึ้นเท่านั้น แต่โคตรว้าวคือเชสซีและโครงรถและระบบช่วงล่างครับ BMW ได้พัฒนาระบบที่เรียกว่า Telelever มาใช้แทนโช้คหน้าแบบธรรมดา เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ เวลาเราเบรกหนักๆ โช้คหน้ามันจะยุบฮวบเลยใช่ไหมครับ แต่เจ้า Telelever นี่แหละครับ ที่ทำให้อาการหัวทิ่มหรือ Nose Dive มันแทบจะหายไปเลยทำให้เราสามารถเบรกได้อย่างมั่นคงมาก แม้จะอยู่ในโค้งครับเพื่อนๆ แล้วด้านหลังก็มี Paralever ที่ช่วยแก้ปัญหาอาการตูดโด่งหรือ tail lift ที่มักจะเกิดกับรถขับเพลาคือรถคันนี้มันถูกออกแบบมาใช้ประโยชน์จากจุดศูนย์ถ่วงต่ำของเครื่องบ็อกเซอร์ได้อย่างเต็มที่ครับทำให้มันกลายเป็นรถทัวริงที่มีความเสถียร